สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัยชาแนล นำเหรียญสิบ บาท หมุนเวียนมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับ อย่างเหรียญบนสุดนั้นเป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถัดมาก็คือเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ สามเหรียญนี้วันนี้ได้จากการไปซื้อ ของที่ร้านเซเว่นนะครับ ก็ ชวนเชิญเพื่อนสมาชิกนะครับ ได้เก็บสะสมเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้ากันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ในท้องตลาดหายากแล้วครับ อย่างเหรียญสิบบาทสองสีที่เราเห็นกันนี้ออกครั้งแรกมาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับ วันนี้นับว่าโชคดีที่ได้เจอเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับ สำหรับเหรียญสิบ บาท หมุนเวียนนี้ถ้าขึ้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขึ้นไปนี่ถือว่าเป็นปีที่หายากแล้วนะครับ ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง เรื่อยมาถือว่าเป็นภาษานักสะสมเรียกว่าเหรียญปีลึกนะครับ หาได้ยากมากแล้วครับ ถือว่าวันนี้ทางช่องของเราโชคดีได้รับ เหรียญสามเหรียญนี้มาครับ ก็เชิญชวนเพื่อนสมาชิกนะครับ เก็บสะสมเหรียญสิบบาท ที่ระลึกเหรียญสิบบาทสองสี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับ เพื่อน้อมรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีแต่พระสงฆ์นิกรชาวไทยนะครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ